สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ในโลกที่ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI กำลังเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่วิธีการทำงาน การใช้ชีวิต ไปจนถึงการสื่อสาร เคยสงสัยไหมคะว่า ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติครั้งนี้ เมื่อพูดถึงชื่อผู้นำในวงการเทคโนโลยี เราอาจจะนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์ หรืออีลอน มัสก์ แต่ในวันนี้ดิฉันอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักกับบุรุษท่านหนึ่ง ผู้ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่หน้าสื่อบ่อยเท่าคนอื่นๆ แต่ทุกย่างก้าวของเขาได้สั่นสะเทือนโลกทั้งใบ เขาคือคนที่ทำนายอนาคต และลงมือสร้างมันขึ้นมากับมือ บุรุษในเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ Jensen Huang ผู้ก่อตั้งและ CEO แห่ง NVIDIA บริษัทที่มีมูลค่าทะลุล้านล้านเหรียญสหรัฐค่ะ เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จทางธุรกิจ แต่เป็นมหากาพย์แห่งวิสัยทัศน์ ความกล้าที่จะเดิมพันทุกอย่าง และความเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นคลอนในเทคโนโลยีที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้าม เราจะย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเด็กชายคนหนึ่ง ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล จากไต้หวัน สู่ดินแดนไทย และท้ายที่สุดสู่ใจกลางของซิลิคอนวาลเลย์ค่ะ ช่วงที่ 1 จุดเริ่มต้นจากเอเชีย สู่ดินแดนแห่งโอกาส เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่เมืองไถหนาน เกาะไต้หวัน ในปี 1963 Jensen หรือในชื่อจีนว่า หวงเรินสวิน ได้ลืมตาดูโลก ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้แตกต่างจากเด็กทั่วไปในยุคนั้นมากนัก แต่แล้วเมื่อเขาอายุได้ 5 ขวบ ครอบครัวของเขาก็ได้ย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศไทย ใช่ค่ะ ประเทศไทยของเรานี่เอง เป็นเวลาหลายปี ที่ Jensen และพี่ชายของเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและบรรยากาศของบ้านเรา ก่อนที่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตจะมาถึง เมื่อ Jensen อายุได้ 9 ขวบ พ่อและแม่ของเขาตัดสินใจส่งลูกชายทั้งสองคนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา ด้วยความหวังที่จะมอบอนาคตและโอกาสทางการศึกษาที่ดีกว่า พวกเขาถูกส่งไปอยู่กับลุงที่รัฐเคนตักกี้ และนี่คือจุดที่เรื่องราวอันน่าทึ่งได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ ด้วยความเข้าใจผิดเล็กน้อย ลุงของเขาได้ส่ง Jensen และพี่ชายของเขาไปเรียนที่โรงเรียนประจำชื่อ Oneida Baptist Institute ซึ่งพวกเขาคิดว่าเป็นโรงเรียนเตรียมทหารชั้นนำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือโรงเรียนสำหรับเด็กที่มีปัญหา ลองนึกภาพเด็กชายเอเชียตัวเล็กๆสองคนที่ยังพูดภาษาอังกฤษได้ไม่คล่องนักและต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเด็กเกเร และกฎระเบียบที่เข้มงวด เจนเซ่นเคยเล่าว่า ทุกคนต้องทำงานเพื่อแลกกับการได้เรียนฟรี และหน้าที่ของเขาคือการล้างห้องน้ำทั้งหมดในหอพัก แต่แทนที่จะหวาดกลัวหรือท้อแท้ ประสบการณ์ครั้งนี้กลับหล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนเข้มแข็ง มีความรับผิดชอบ และเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ มันเป็นบทเรียนชีวิตบทแรกที่สอนให้เขารู้จักกับความทรหดอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้เขาก้าวผ่านอุปสรรคนับครั้งไม่ถ้วนในเวลาต่อมา หลังจากที่พ่อแม่ของเขาได้ย้ายตามมาที่สหรัฐ ครอบครัวก็ได้ลงหลักปักฐานที่รัฐออเรกอน เจนเซ่นได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมทั่วไป ที่นี่เองที่เขาได้ค้นพบพรสวรรค์ และความหลงใหลในสองสิ่ง นั่นคือวิดีโอเกม และวิศวกรรมไฟฟ้า และที่สำคัญกว่านั้น เขาได้พบกับลอรี่ มิลส์ ผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเขาในอนาคต พวกเขาสองคนเป็นคู่หูทำการบ้านวิชาไฟฟ้าด้วยกัน และความรักก็ก่อตัวขึ้นจากตรงนั้นเองค่ะ เจนเซ่นเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่ Oregon State University ในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า และคว้าปริญญาโทในสาขาเดียวกัน จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอย่าง Stanford University การศึกษาจากสองสถาบันนี้ได้วางรากฐานทางเทคนิคที่แข็งแกร่งให้กับเขา และเตรียมความพร้อมให้เขาก้าวเข้าสู่สมรภูมิแห่งนวัตกรรมที่เรียกว่าซิลิคอนวาเลย์ค่ะ ช่วงที่ 2 ก่อร่างสร้างตำนานณร้านเดนนีส หลังจบการศึกษา เจนเซ่นได้เข้าทำงานเป็นนักออกแบบไมโครโปรเซสเซอร์ที่บริษัทชั้นนำอย่าง LSI Logic และ AMD ประสบการณ์ที่นี่ทำให้เขาเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ และที่สำคัญเขาเริ่มมองเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ในตลาด ในยุคต้นทศวรรษ 1990 คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ PC กำลังเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความสามารถในการแสดงผลกราฟิกยังคงมีจำกัด โดยเฉพาะกราฟิก 3 มิติ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวิดีโอเกมที่กำลังจะกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เจนเซ่นเชื่อว่า โลกกำลังต้องการชิปเซตพิเศษ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการประมวลผลกราฟิกโดยเฉพาะ เพื่อปลดปล่อยจินตนาการของนักสร้างเกม และมอบประสบการณ์ที่สมจริงให้กับผู้เล่น แล้วก็ในคืนวันหนึ่ง ณ ร้านอาหารมื้อดึกอย่างเดนนีสที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง เจนเซ่นในวัย 30 ปี ได้นัดพบกับเพื่อนวิศวกรอีกสองคน คือคริส มาลาโชฟสกี้ และเคอร์ติส เพรม ทั้งสามต่างมองเห็นโอกาสเดียวกัน พวกเขาเชื่อว่ากราฟิกคืออนาคตของการประมวลผล และมันจะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าหน่วยประมวลผลกลาง หรือ CPU ที่ครองโลกอยู่ในขณะนั้น ภาพที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง คือ จุดเริ่มต้นของบริษัทมูลค่าล้านล้านเหรียญสหรัฐ ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมหรูหรา แต่เกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารธรรมดาธรรมดา พร้อมกับกาแฟและแพนเค้ก พวกเขาระดมความคิด วาดภาพลงบนกระดาษเช็ดปาก แล้วตัดสินใจลงขันกันด้วยเงินทุนเริ่มต้น เพียง 40,000 เหรียญสหรัฐ เพื่อก่อตั้งบริษัทที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล บริษัท NVIDIA จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ชื่อ NVIDIA อ่านว่า NVIDIA มาจากคำว่า Invidiam ในภาษาลาติน ซึ่งแปลว่าความอิจฉา ผสมกับตัวย่อ NV ที่พวกเขามักจะใช้ในไฟล์งาน ซึ่งย่อมาจาก next version หรือเวอร์ชันถัดไป เป็นชื่อที่สะท้อนความทะเยอทะยานที่จะสร้างสิ่งที่ล้ำหน้า จนใครๆก็ต้องอิจฉานั่นเองค่ะ ช่วงที่ 4 กำเนิด GPU และวิสัยทัศน์ที่ไกลกว่าเกม ความสำเร็จของ Riva 128 เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ในปี 1999 เจนเซ่นและทีมงานได้สร้างปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนนิยามของอุตสาหกรรมไปตลอดกาล ด้วยการเปิดตัว GeForce 256 และบัญญัติศัพท์คำใหม่ขึ้นมาว่า GPU หรือ Graphic Processing Unit ก่อนหน้านี้เราเรียกชิปเซตพวกนี้ว่า การ์ดเร่งความเร็วกราฟิก แต่ Jensen มองว่ามันเป็นมากกว่านั้น GPU ไม่ใช่แค่ตัวช่วยของ CPU อีกต่อไป แต่มันคือหน่วยประมวลผลที่มีความสามารถเฉพาะทางและทรงพลังในตัวของมันเอง มันสามารถจัดการกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนจำนวนมากมายพร้อมๆกันได้ ซึ่งเป็นหัวใจของการสร้างโลกสามมิติที่สมจริง การกำเนิดของ GPU และตระกูล GeForce ทำให้ NVIDIA ก้าวขึ้นเป็นผู้นำตลาดเกมอย่างชัดเจน สงครามการ์ดจอระหว่าง NVIDIA กับคู่แข่งอย่าง ATI ซึ่งต่อมาถูก AMD ซื้อกิจการไป เป็นไปอย่างดุเดือด นำมาซึ่งอินโนเวชันที่ก้าวกระโดดในทุกๆ ปี แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับกราฟิกในเกมที่สวยงามขึ้นเรื่อยๆ Jensen Huang กลับมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ใน GPU ซึ่งไกลกว่าแค่เรื่องของวิดีโอเกม เขาสังเกตเห็นว่า นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย เริ่มนำ GPU ของ NVIDIA ไปดัดแปลงเพื่อใช้ในการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน เช่นการจำลองสภาพโมเลกุล การพยากรณ์อากาศ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน เพราะสถาปัตยกรรมแบบ Parallel Processing ของ GPU นั้นเหมาะอย่างยิ่งกับงานเหล่านี้ นี่คือ Eureka Moment ครั้งที่ 2 ของเจนเซ่น เขาตระหนักว่า GPU ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์สำหรับเกม แต่เป็นเครื่องยนต์สำหรับการประมวลผลอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถเร่งความเร็วให้กับงานคำนวณได้ทุกรูปแบบ และเพื่อปลดล็อกศักยภาพนั้น ในปี 2006 NVIDIA ได้ทำการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ ที่อาจจะสำคัญกว่าการสร้าง GPU เสียอีก นั่นคือการเปิดตัวแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า CUDA Compute Unified Device Architecture ลองนึกภาพตามนะคะ ก่อนมี CUDA GPU ก็เหมือนกับรถแข่งฟอร์มูล่าวันที่ทรงพลัง แต่มีเพียงนักแข่งไม่กี่คนในโลกที่ขับได้ การจะเขียนโปรแกรมให้ GPU ทำงานอื่น นอกจากกราฟิกนั้น เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยากลำบากอย่างยิ่ง แต่ CUDA คือการสร้างพวงมาลัย คันเร่ง และเบรก ที่เป็นมาตรฐาน ทำให้นักพัฒนาโปรแกรมทั่วไป สามารถควบคุมพลังของ GPU ได้อย่างง่ายดาย มันเปลี่ยนรถแข่งที่ขับยาก ให้กลายเป็นรถยนต์ที่ใครๆก็ขับได้ NVIDIA ได้มอบกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่โลกแห่งการประมวลผลประสิทธิภาพสูงให้กับทุกคน และการตัดสินใจครั้งนี้เอง ที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับการปฏิวัติที่ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ การปฏิวัติแห่งปัญญาประดิษฐ์ ช่วงที่ 5 ขับเคลื่อนการปฏิวัติ AI ในช่วงแรกที่ CUDA เปิดตัว หลายคนใน Wall Street ไม่เข้าใจ และมองว่า NVIDIA กำลังเสียงบประมาณไปกับสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ ราคาหุ้นของบริษัทตกลงอย่างหนัก แต่เจนเซ่นยังคงเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเขา เขารู้ว่านี่คือการลงทุน